เอา
เอาเอาเป็นหมอลำเหรอ
เออ
หนูหนูร้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะหมอลำน่ะ
เอาเอาอีแม่เอ้ย <laughs> คือบอ เอา
เอาสิ เอาสิ
มาปวดท้องแท้หนอ ปวนป่าสิขาดใจตายหนอ อีแม่
ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
มาเจ็บปวดดอกคักแท้อ่อนแอแล แล้วแม่เอ้ย ลูกแม่เอ้
โอ้แสดงว่าปวดจริงๆนะเนี่ย
มาเจ็บปวดเด้ อกเพ ละลายใหม่ เจ็บอันใด บ่มี โท เจ็บจนแม่ท้อสิตายแล้วลูกคำเอ้ย
ละแม่ สิกามาปวดท้อง โอ้ โอ้ มา ปวดแท้เด ทรมาน คักแท้ เอาทำไมก็มันปวดไง อกสิเพ ทลายมัง ไผ่นอใจดีมาซอยบางมา พาแม่ไปโรงพยาบาลห้วยทะเลงแน่แม่ใหญ่ โอ้ย
โอ้ย
ทำไมก็มันปวด
ปวดคักปวดแน่แท้
โอ้ยอสมอยู่ทางใด
เอิ้นหาเฮ็ดหยัง
เจ้าคือบ่มีน้ำใจมาให้ข้านี้
นั่งเบิ่งซื่อๆ
มาปวดแท้อีแม่เอ้ย
อสมอเพิ่นนั่งเบิ่งซื่อ
อีแม่เอ้ยแม่โตจีนเอ
ๆนาน
้ย เจ้ามานั่งอยู่พี่ โอ้ย มาเจ็บปวดเด้เจ็บปวดหลาย เหตุจังไหนสิเศร้านอ ซอยแน่พอ สู่คน นี้ โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในที่สุดก็ได้ รถคันงามคันสีแดงคันนี้พ่อไปฮอดห้วยแถลงบอง ยังขาดค่าน้ำมันนอคุณแม่คุณพ่อ มาเจ็บปวดแท้เด เหตุจังใดนออีแม่เอ้ย และแม่ สมใจโตจีนเออ
โอ้ย
เอิ้นซื้อปานนี้ก็ยังบ่ติง บ้านมาเลิงใหญ่ โตจีนเอ้ย โตจีนบ้านมาเลิงใหญ่ นี่บ้านมาเริงใหญ่นี่เคยไปนอนรีสอร์ทนะเนี่ยเคยไปนอนรีสอร์ทที่บ้านนี้แหละ อ๋อนี่ใช่ไหม
อ๋ออยู่หลังรีสอร์ท
รีสอร์ทเรือนไม้ใช่ไหมแถวแถวนั้นรีสอร์ท บ้านมะเริงใหญ่ อ๋อใช่ใช่ใช่เคยไปนอนเคยไปนอนไปทำขวัญนาคแถวนั้นแหละ อืมแม่ต้องหาหมอไปทำแถวนั้นบ้างนะ แม่แกบอกว่าแกจะส่งขาหมูไปให้ที่บ้านเดี๋ยวให้ที่อยู่นะแม่นะ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงเจ็บท้องแล้ว
มาเจ็บปวดเด้โอ้ย คือสิพอละละค่าน้ำมันไปโรงพยาบาลมือนี้ แต่ก็ยังขาดค่าหมออยู่ดี บ่มีจาง เพิ่นคือเก่า ละพี่สาว ใส่สุดงามงามนั่งไล่สดอยู่นั้น
ผู้ใดล่ะ สีหยังชุดสีหยัง
พี่พักขนันเด้อ มาซอยขาหมอแดนาง น้อยาซา ให้ด่วนไว้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ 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 เอ
เป็นหยัง
เอ อะก็บ่มาจากเถื่อลูกข้อมันก็ยังไหลอยู่ตัวเนาะ
ลงบ่ได้บ่
เอ โอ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 ยโอ โอ โอย โอย แว่ แว่
เป็นหยัง
คลอดแล้วไงได้แบงค์พัน
เอา ออกไว้ออกว่าเนี่ย
โอ้ยนอ ละนาง